เอาทับพีด้วย
อ่า
เราเสริมไอโอดีน
บรรยากาศยามเช้ากับปู่ย่านะครับโต๊ะอาหารเราก็จัดมาแล้วหลังจากที่ไปอยู่ร้านข้างหลัง เป็นเดือนเดือน
นะครับ
นี่เราก็มาประกอบเป็นโต๊ะอาหารของเราหลังบ้านเหมือนเดิมเรียบร้อยสำหรับเมนูเช้าวันนี้ก็ เป็นเมนูเหมือนเดิมสำหรับเมนูของอะไรสว
มีผัก
สวก็ผักต้ม
เออ แล้วก็มีสารไอโอดีนด้วย
ปลาแห้ง
ปลาแห้ง
อันนี้ก็ตำที่แม่
เว
ปลางีด
ตำเมื่อสักครู่ก็เป็นไอ้ตำ
แมงดา
แมงดาหอมๆนี่ก็เป็นจุโดง จากเมื่อวานก็อุ่นก็กินได้อยู่แล้วก็ข้าวหอมมะลิของเรา หอมๆนี่ แต่ย่าเขาเป็นเมนูโปรดของเขาอะไรก็แล้วแต่ขอให้มีผักลวกกับน้ำพริกป่น จิ้มแจ่ว นะครับวันนี้ก็เป็นบรรยากาศกินข้าวทานข้าว ของสามคนเราวันนี้นะครับ โอเคโอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปกินข้าวก่อน
อ้อยโยเวงม่านเวง